สวัสดีตอนเช้าวัยรุ่นตื่นกันหรือยังเช้าวันนี้เราจะมาชงกาแฟทีดูครับใส่ลงไปเล็กน้อยกาแฟสดแถมหนึ่งจานน้ำตาลอีกนิดหน่อยครับเขย่าเขย่าเขย่าเล็กน้อยเทน้ำร้อนลงไปนะครับวัยรุ่นจัดไปน้ำร้อนแล้วก็คนให้เข้ากันครับโอ้โหแล้วก็ใส่นมเยอะๆครับเอาใส่นมเยอะๆครับแล้วใส่นมเยอะๆครับนะครับแล้วก็คนๆๆเป็นไงครับเป็นไงครับพอวิวกันดีกว่าครับวิวตอนเช้าครับบ้านเราครับ Good morning ครับสวัสดีตอนเช้าครับวัยรุ่นทั้งหลายบรรยากาศตอนเช้าเย็นๆกินเครื่องดื่มอุ่นๆทำให้เราชื่นอกชื่นใจนะครับยามเช้าวันนี้สู้กันต่อไปวัยรุ่น